การเช็คโลเคชันก่อนที่จะเช่าอพาร์ตเมนต์นั้นสำคัญขนาดไหน เอาอย่างนี้ง่ายๆเลยนะคะ อย่างพี่แมวเหมียวเนี่ยเวลาที่จะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยนะคะ พี่แมวเหมียวต้องเช็คโลเคชันก่อนค่ะ ดูว่าที่นั่นเนี่ยมันตรงสเปคกับไลฟ์สไตล์กับสิ่งที่เราชอบไหม เราจะดูรายละเอียดในรีสอร์ทนั้นหรือโรงแรมนั้นนะคะ ว่ามันมีfacility ต่างๆ ที่เราต้องการไหม พอเราเช็คแล้วเนี่ยเราก็จะดูราคาค่าที่พักก่อนว่าเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้เรายอมรับได้ไหม มันก็เหมือนกับการเช่าอพาร์ตเมนต์นั่นแหละค่ะ ก่อนที่เราจะเช่านะคะ เราต้องเช็คก่อนว่าโลเคชันนั้นน่ะมันเหมาะกับที่เราจะไปอยู่ไหม แล้วราคาค่าเช่าเนี่ยมันสมเหตุสมผล เรารับได้กับตรงนี้ไหม เราไหวไหม แล้วความสะดวกสบายที่ทางอพาร์ตเมนต์เขาจะให้เราเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเช่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันจะทำให้เราไม่ต้องเสียเวลานะคะ ไม่ใช่ว่าเช่าอยู่ได้ไม่ครบ แล้วก็ต้องย้ายออกให้เราต้องเสียเงินโดยใช่เหตุนะคะ ก็เหมือนกับที่เรามาเที่ยว เราก็ต้องเช็คให้ดีๆก่อน เพราะฉะนั้นการที่เราจะเช่าอพาร์ตเมนต์เราต้องเช็คโลเคชันก่อนที่ควรจะให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ